ครับโมเดลตู้ลำโพงแขนครับ อ่า บลูทูธคาราโอเกะนะครับเฮ็ดเองครับผมทำเองนะครับทำไปฟังเองนะครับเมื่อผมจะเปิดผ่าน อ่าบลูทูธครับผม อ่าแนวหมอลำซิ่งครับ อ่านี่คือเปิดผ่านบลูทูธนะครับผม
หยอกไอ้ตอนนี้ที่หยอกงามมันแมนความจริง
เสียงครับ มินิครับตู้แขนครับผม โมเดลครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม
รักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวจะรักษาผู้ชายเหมือนไฟเลือดเผา
เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับ
ยิ่งในใจ
เสียงใสเลยนะครับผม
เจ็บบ่อยครั้งเวียนหวังไม่ยามจะลอง มีทุกข์มากมายหลายครั้งปวดใจ หัวใจลอยลอย คนมีบท คนมีบทไปใจร้ายคือเมฆแม่ลองแค่ลองจิตกว่าเราพอแล้วที่รู้จักจะทำถึงรักต้องเจ็บอย่าไปรักที่แม่นอกจากแม่ให้ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันที่ขึ้นมันกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นนกน้อยในกองของใครความรักนั้นฉันทานก็วัด
อันนี้ผมใส่เป็น switching นะครับผม switching สิบสองโวลต์ อ่านี่ครับผม สิบสองโวลต์ สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับนี่ครับ switching ครับเปิดมืดมือครับไม่มีไมค์ครับเย็นสบายเลยครับแล้วก็ผมอ่าโม่โม่ให้ ใส่ พัดลมให้สองตัวครับพัดลมเย็นสบายนะครับเย็นสบายสองตัวนะครับข้างในครับเย็นเย็นเลยครับผม อ่าเปิดมืดมือไม่มีไมค์ครับผม เสียงใสนะครับแล้วก็ switching นะครับสิบสองโวลต์ สิบสองจุดห้า แอมป์ครับผม อ่าไม่ได้เสียบผมไม่ได้เสียบไฟบ้านโดยตรงนะครับผมผ่าน switching นะครับเพื่อบ่เป็นการอันตรายนะครับผม อ่าและก็ลดค่าไฟด้วยนะครับผม อ่าฟ้าครับมันก็บ่กินไฟแห้งนะครับผม ผมคือจังเข้าเสียบไฟบ้านโดยตรงนะครับ เนี่ย ผมใช้เป็นไฟรถยนต์นะครับไฟสิบสองโวลต์ ครับผมระบบ นี่ครับ ทำเองทุกอย่างนะครับอันนี้จากกล่องกระดาษนะครับลำโพงบลูทูธนี่ทำเองจากกล่องกระดาษนะครับ นี่ครับพี่น้อง ลำโพงจากกล่องกระดาษนะครับ โมเมนต์ไม่อัดนะครับพี่น้องกล่องกระดาษนะครับ นี่ก็ทำเองนะครับเป็นมินินะครับผม มินิคาราโอเกะตู้แขนนะครับ โมเดลนะครับเป็นโมเดลนะครับแต่ใช้งานได้จริงนะครับผมใช้งานได้จริงแล้วก็ ร้องคาราโอเกะได้จริงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเสียงกันให้ฟังครับ
เลี่ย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  เลี่ยยังจากต้น นั่นเลี่ยยัง นอนเลี่ยเลี่ยเลี่ยเพียงไก่ ไก่รัก อาบน้ำไม่ไม่ก็เพราะอยากเรียกอยู่ดีเลยนะ สวยมากมันจะจะสวยหรอ เพราะอันนั้นล่ะ
ขอ ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าให้ช่อง YouTube หมูน้อยบ้านนาให้ผมนั่นแหละครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อที่ได้เก็บคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องมึงครับผม อ่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อ่าขอให้มีความสุขกับปีใหม่ใกล้จะมาถึงนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอให้มีเจอแต่สิ่งดีๆทุกคน อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม